ผืนป่า
สวัสดีครับ วันนี้นะคะ เราจะมาสร้าง skin
ดินแดนที่ต้นสนและบรรพบุรุษอาศัยในป่า
เราเอง ซึ่งเราเตรียมอุปกรณ์แล้ววันนี้เรามีแขกรับเชิญ นี่เลยจากช่อง Victory Channel เหนียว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 นี่ไงปืนสีน้ำที่เราสร้างเราเอากระจกกลับเป็นน้ำส่วนอันเนี้ยก็ชามราเมน
ผู้มีปัญญาในร่างขนปกคลุม
ที่เราสร้างกับน้องในอันนั้น กิวอยู่ไหนมานี่
ปัจจุบันต้นไม้ยังทรงอำนาจ
ที่เกิด
จุดเกิดแล้วจุดเกิดมันอยู่ไหน
โอเฮ
ข อตัวหาอันนั้นก่อนนะคะ
ผู้สวมเสื้อขนสัตว์ ฮันนี่พอ
แขกรับเชิญ โอเคค่ะ เราหาเขาเจอแล้วนะคะ เขาไปเกิดตรงนู่นโอ้โห
แค่ ทำงานหน่อย
กว่าจะหาเจอ
โอ้ยตัวเกีย
มาเดี๋ยวเราก็สร้าง skin เรา
ไทโต้ตรวจสอบครีบหลังของปลา
มา skin เราเดี๋ยวเรา
เขาดูสีครีบปลาเพื่อพยากรณ์
ฟึบ เดี๋ยวเราขอตัดไปตอนที่สร้างได้สักประมาณครึ่งตัวเพราะ
ปีอากาศจะบริสุทธิ์
กว่าจะสร้างรองเท้าได้นี่คงอีกนานนะคะ
ไหม
เพราะ
มีแดดออกมากช่วงแรก
กว่าจะวางบล็อกได้แต่ละบล็อกอะ
อากาศยังดีต่อไปเมื่อมีฝนมาก
เดี๋ยวจะให้ดูตอนสร้างรองเท้านะ
หน้าร้อน
1 2 3
มันก็จะร้อนค่อนข้างที่จะมากทีเดียวตามมาด้วยพายุฝนฟ้าคะนองเป็นบางแห่ง
4 1
เบื้องบนอย่างไรเบื้องล่างก็อย่างนั้น
2 ไม่ใช่ 1 2 3
อุณหภูมิที่ต่ำถึง -30 องศาเซลเซียส การนั้นไม่ง่ายเลย
4 5
ชาวฟินมีศิลปะในการสังเกตธรรมชาติอย่างใกล้ชิด
6
และตีความสัญลักษณ์ที่ซ่อนอยู่ โลกที่เปลี่ยนไปเราต้องมนคือดินแดนแห่งน้ำ
นี่ค่ะสาเหตุค่ะ โอเคค่ะงั้นก็ขอตัดไปตอนที่สร้างเสร็จสร้างสักประมาณครึ่ง
ป่าไม้กินพื้นที่2
ตะแบบ
ใน 3ของประเทศ
ขาได้อะค่ะโอเคครึ่งตัวมั้งนั่นแหละ ก็ไปกันเลย
ทะเลสาบอีก
โอเคค่ะ ก็สร้างได้ประมาณนี้แล้วนะคะ
ป่าในฟินแลนด์ถูกควบคุม
มันสร้างนานมากแล้ว
และชาวนาทั้งหมดเป็นการไม่ได้
ดูแขกรับเชิญของเราว่าสร้างได้เท่าไหร่
ก็คิวเพิ่งมา
กิวเท้าพี่เป็นสีอะไร
คนตัดไม้ลอกเปลือกต้นสนทั้ง 30 ปี
ใต้เท้าพี่เป็นสีอะไร
ดำก็เพราะว่าปืนใส่รองเท้า
สีดำ
ใช่ปืนใส่
โอเค
มันปล่อยลมออกมาเพื่อป้องกันภัย
แล้ว ใต้เท้าเราเป็นสีอะไร
คุณคืออันนา
และจะทับถมเป็นชั้นๆตลอดช่วง 5 ปี
ใต้เท้าเราเป็นสีอะไร
จากนั้นจึงนำไปเผา
โอเคสีดำนะ ถ้าเป็นสีอื่น <gasps> ฉันต้องแก้ใหม่ทั้งหมด
ขั้นตอนดังกล่าวทำให้เกิดกลิ่น ของไม้น้ำมันกลิ่น
มันคือสิ่งที่ละเอียดเวอร์
และ อย่าง
การสร้างสกิน
ตั้งแต่ศตวรรษที่ 16 ฟินแลนด์
แล้วจะทำยังไงดีเนี่ย
ไม่เป็นไรคนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้
ส่งออกยางไม้ขายทั่วยุโรป
มีคนหนึ่งในเซิร์ฟหนึ่งอะ
มันช่วยรักษาสภาพของเชือกและเรือไม้ได้ดี
ไปเจอ
มันลำบากก็อีตรงผมนี่แหละ โอ้ย มันจะยากอะไรก็นักกันหนา มาได้เท่าไหร่อะ
ป่า คือแหล่งทรัพยากรที่ใหญ่ที่สุดของฟินแลนด์
เพิ่ม โอเค
เติบโตปีละ 75 ล้านคิวบิกเมตรต่อปี
ฟืบ
ถึงกระนั้น
แบบนี้
สัตว์ป่าก็ยังอาศัยเป็นบ้านได้
ฉันจะบ้าตาย
รวมถึงสัตว์ที่ชาวฟินเรียกว่าราชาแห่งผืนป่า หมี หมีตัวเมียจะมีลูกครั้งละ 3-3 ตัว
นั่นละมั้ง
ลูกๆจะอยู่กับแม่ในช่วงปีแรก
สร้างผมอย่างนี้ไปก่อนก็แล้วกัน กิวใครก็ได้ช่วยฉันสร้างที
แต่ลูกหมีต้องเผชิญคือพวกเดียวกันเอง คือหมีตัว
เดี๋ยวเราค่อยมาสร้างผมกันที
คนไม่มีอะไรเกินฝีมือของมนุษย์ได้ จำไว้
1 2 3 4
ตัวเต็มวัยจะทำร้ายและฆ่าลูกหมีแม้เป็นลูกมันเอง
5 6 1 2 3 4 5 6
ส่วนแม่หมีจะทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องลูก
5 7 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
ชาวฟินรักใคร่และยกย่องพวกหมี การมีพวกมันอยู่ในป่าคือตัวบ่งบอกว่าป่ายังสมบูรณ์
7 8 9 10 11 12
อยู่สร้างผิดต้องทำใหม่
ยังมีสัตว์ชนิดอื่นๆที่มีประโยชน์ต่อผืนดินแห่งนี้
แป๊บนึงกิวพี่ขอดูหน่อย
ยาวจนถึงฤดูร้อน
โอเค
นกจำนวนมหาศาลอพยพมาจากยุโรปตอนใต้และแอฟริกา
อืม
แม้แต่นกชายเลนยังมาวางไข่
เกิดอะไรขึ้น
พี่ช่วยวางตรงนี้
กลางไร่เพาะปลูก นกปากโค้ง
เฮ้ย
<laughs>
นกนับแสนตัวมาหาคู่ที่ฟินแลนด์
มา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
นกกินหอยทำธุระได้โดยไม่สนใจมนุษย์
11 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ชาวบ้านเตรียมตัวไถหน้าดิน
11โอ้ คงอีกนาน
คนไถดินปรากฏตัวพร้อมกิ่งไม้
ถ้าถามว่าทำไมต้องมีบล็อก กิวมานอนดิพี่เกียจปรับให้เช้า
ชาวไร่จะขี้สงสารมากไม่ได้ พวกเขาต้องมีเหตุผล
มานอน
อยู่ในเบสบอล
เขาค่อยๆทำเครื่องหมายที่รังนกทุกรัง
อยู่นี่
โดยมีเป้าหมาย
เตียงนอนอยู่นี่
อยู่นอนแล้วอ่ะ
เออ
ไม่ใช่เพียงตอบรับธรรมชาติที่เป็นแรงจูง
อ่างั้นพี่เอาทำเตียงนอนเผื่อไว้เผื่อกิวจะมานอนตรงนี้ นอนเห็นเท้าตัวเองอีกโอ้ชีวิต
คุณคือ VVF เว็บคุง
อันนี้ก็อาจจะต้องมีภาคสองอีกแล้ว
บริเวณนี้เมื่อ 30 ปีก่อน
โอเค
ยังใช้ปุ๋ยเคมีและยาฆ่าแมลง
ไหนนะ
เพราะรองเท้ามันทำอะไรยากเย็นขนาดปานนั้น
หนึ่งสองสาม
สมัยนั้นชาวไร่ไม่ลังเลที่จะทำลายรังนกในพื้นที่
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด หนึ่ง สองสามสี่ ห้า ว้าย หนึ่งสอง
ผลที่ตามมาก็คือ
สามสี่
แมลงและหนูเพิ่มมากขึ้น
ห้า
สร้างความวุ่นวายในการเก็บเกี่ยวผลผลิต
หก เจ็ดแปด โอเค ในที่สุดผมก็เสร็จ
ตั้งแต่นั้นชาวไร่ก็เลิกใช้ยาฆ่า
<laughs> พั
อะไรอะกิว
แมลง
กแป๊บ
โกงอ่ะทำไมกิวไม่ เอาให้กิวเข้าตอนกิวเข้าได้เราค่อย
พวกเขา ไม่ยุ่งกับรังนกอีก
พักก่อน ขอทำสติหน่อยอันนี้ก็อาจจะต้องมีภาค 2ภาค3ภาค4ภาค5เลยนะคะ
นกคอยจับแมลงและหนูที่มาเกาะ
กว่าจะ อะไรนั่น เฮลมี ใครก็ได้มาช่วยฉันที
ระวังกิวยิงธนูใส่คุณล่ะ แล้วคุณก็จะกระเด็น
ชาวไร่ที่นี่เรียนรู้จากประสบการณ์ว่าการร่วมมือกับธรรมชาติให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า
พี่ไม่ได้ถือดาบจะมาฆ่าอยู่นะ
ทำไมเหรอ
ชาวฟินยอมให้สัตว์ป่าเข้าถึงบ้าน
กิวลืมสกินด้านหลังพี่เหรอ
รวมทั้งไร่นา เพราะรู้ว่าจะได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย
รู้แล้ว
ดูอย่างต้นไม้เก่าแก่นี้
โอ้มีฟ้าก่อนด้วยเหรอลืมเสก
ต้นเบิร์ชอายุ 121 ปี ชาวฟินใช้ไม้เบิร์ชทำฟืนและชอบกลิ่นหอมหวานของ
กิว please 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 please
ยางไม้
รองเท้ายังไม่เสร็จเลยเนี่ยจ้ะ
ทำไมแป๊บเดียวพี่สร้างรองเท้าเสร็จแล้ว
แต่ต้นนี้ซุกซ่อนอะไรไว้มากกว่านั้น
ก็ รองเท้า ต้องเก็บรายละเอียดไม่ใช่เหรอ
โอ้โหรองเท้าพี่ไม่ต้องเก็บรายละเอียดมากมายแค่ทำเป็น
ภายในโพรงนี้ มีเสียงพ่อแม่ของมันกลับมาหาทุกปีหลายสิบปีแล้ว
สีดำขึ้นมาแล้วก็ทำเป็นสีน้ำเงินเปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะ
ก็ของคุณมันง่ายคุณสร้าง skin กิวซะให้ยาก
นกฮูกสีเหลืองน้ำตาล
ให้สร้างยาก
เกิดไล่เลี่ยกัน น้ำหนักและขนาดต่าง
ทำไมอ่ะ ก็กิวบอกว่ากิวชอบ skin ที่พี่สร้างให้ไม่ใช่เหรอ
แต่มันต้องเท่ แล้วก็
พ่อแม่ของมันอาศัยในป่า
สร้างใหม่
ก็เนี่ยพี่ก็สร้างพี่ก็ทำ skin ให้กิวแล้วเนี่ย skin เนี่ยไอ
แต่ในฤดูสืบพันธุ์จะกลับมาที่ต้นเดิม
skin เนี่ยพี่ก็ทำให้กิวแล้วนี่
ปลูกกินฟาร์มของเจ้าของบ้าน
โอ้ยอย่าบัง
อ่ะสร้างต่อสร้างต่อ
แม่นกนำอาหารมาให้ลูก
skin กิวต้องมี lapis
ช่วงที่เหยื่อหายาก พวกมันตัวแตกต่าง
เออ skin ต้องมี lapis บ้า
เหลือเพียงลูกตัวโต
skin กิวต้องมี lapis
เออหนึ่ง
ลาซูบล็อก
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เพียง 3-4 สัปดาห์
แปด เก้า
ลูกนกก็บินได้แล้ว
โอเค
ชาวไร่ดีใจ
หนึ่งสองสาม
ที่มีนกฮูกคอยจับหนูและหนูนาในไร่
สี่ห้าหก เจ็ด
ไหนเท่ยังโอเคเทพแล้ว
แปดเก้าโอเค
โอลี่ทีโมล่ายินดีที่เห็นลูกนกเติบโต
ปึ๊บ ปึ๊บ
ผมชอบนกครับ รักนกฮูกมาก
ตรงนี้คือเสื้อ
ครั้งแรกที่เจอในไร่
ตรงนี้เป็นเสื้อ
ผมดีใจจนแทบ ทุกๆคืน
โอเค
ผมมานอนเฝ้าใต้ต้นไม้
ทีนี้ก็
อยากรู้ว่าในโพรงนั้น
ต้องสุด
มีรังมันไหม ผมชอบฟัง เสียงของมัน
โอเค
ส่งเสียงเรียกกันไปมา เสียงเบาๆจากรัง นั่งฟังได้ทั้งวัน มีความสุขมากเลยครับ มีนกฮูกมาอยู่ด้วย
มันต้องสร้างตรงนี้แต่ช่างมันเถอะ ไม่ต้องพี่เหมือนเป๊ะ หนึ่งสองสามสี่ห้ามั้ง น่าจะห้าละมั้ง ไม่รู้สิ เอิม ใช่น่าจะห้า หรือเปล่าช่างมัน หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไม่ต้องเหมือนกัน
ไม่ยาวเกิน
GS
ปึ๊บ ฟึบ
แบบที่ใครก็ให้ไม่ได้
ไม่
New MG GS
มั้ง ไม่รู้สิ หนึ่งสองสามสี่ห้า
พลิกความอร่อยของเบอร์เกอร์ให้เป็นขอบพิซซ่า สุกกับหมูนุ่ม
ทุบหนึ่งบล็อก
ชุ่มชีส ใหม่พิซซ่าชีสเบอร์เกอร์ อร่อยขอบเบอร์เกอร์ ทุกคำไม่เหมือนใครพิซซ่า11
ปึ๊บ โอเค
22หมูไหมครับ
หนึ่งสองสาม สี
ต้องเลือกทานให้ครบ 5 หมู่ด้วยครับแล้วเสริมด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเซนทรัมซิลเวอร์
่ห้าหก เจ็ด
50 มีวิตามินและเกลือแร่รวม
แปดเก้า
23 ชนิดที่จำเป็นต่อร่างกายเหมาะสำหรับวัย
สิบ 11
50 ปีขึ้นไปผมเลือกเซนทรัมซิลเวอร์
12 น่าจะ 12แล้วมั้ง
50 plus
พอก็ใช้ แบบนี้ในการสอบเหมือนกัน สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12เออทำไมไม่คิดนะ ถึงตรงนี้โอเคถึงตรงเสื้อ
SPF อย่างเดียวอาจไม่พอใหม่ Vaseline Double Defense พร้อม PPF ช่วยปกป้องมลภาวะมือ
ก็คือตรงนี้ ปึ๊บ
และ SPF ให้ผิวดูกระจ่างใส
ต้องยาวกว่านี้
พลังแห่งการช่วยฟื้นบำรุงจากวาสลีน
อยากลองเอลเซดูบ้างมาลองสักคำมาชิมสักคำว่าจะอร่อยแค่ไหน ถ้าเสียงเบาต้องขอโทษด้วยนะคะ เพิ่งบอกตอนนี้เนี่ยนะ แต่ถ้า ด้านนอกรอบตัวสีดำเอ้ยรอบตัวเสียงดังก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าเปิดทีวีอยู่
ปิดแล้ว
เนาะเอ้ย น้องไปปิดทีวีแล้ว รู้สึกแปลกๆ ยังไงไม่รู้
<laughs> ยูเพิ่งได้แค่นี้
ไหนวิ <laughs>
เออแต่ก็สวยดีนะ
รู้สึก ยังไงชอบคน เอ๊ะ เอ๊ะ ฟืบ โอเค พอใจยัง
ใช้ block of coal นะเนี่ย
เสร็จยังเนี่ย
รายทางอยู่ใช้ block
โอเคได้ละ
coal
ทำไมตอนแรกเราสร้างไม่เท่ากัน ช่างมันเถอะ ไม่ต้องไป
สร้าง ไอ้อันนี้มันต้องข้างหลังไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยทุบ สร้างผิด
สร้างผิดอีกแล้ว ไหนไหนไหนกิวอยู่นิ่งๆ
สร้างผิดชีวิตเปลี่ยน
สร้างผิดชีวิตเปลี่ยน ไหนกิวหันหน้ามาดิ มันสร้างผิดยังไงเนี่ย จริง <laughs>
คุณใช้มุมมองแบบนี้นะคุณจะได้มองทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังได้สะดวก
พี่ไม่ใช้ พี่ชอบใช้มุมมองอย่างนี้ ไม่งั้นพี่สร้างไม่ได้เลยล่ะ
อันนี้มันบังคุณ
ไหนมือเหรอ มือ น่าจะสักประมาณ คิดก่อน
กูไม่ค่อยทำไมครับมินิเกม
4 เท่ากับขา 2 ใช่ปะ อันนี้เปลี่ยนมุมด้วยนะ เพราะว่ามุมตรงนั้นรู้สึกว่ามันจะอันนั้น 1 2 3 4 โอเค 1 2 3 4 กว่าจะสร้างได้แต่ละอัน
คุณจะกินหรือเปล่าข้าวอ่ะ ไม่กินจะได้เก็บ
ได้
กินกับข้าวกินเปล่าข้าวน่ะ
เออ
ข้าวเด็กกินนะเปล่ากินกินน้ำ
ซึบ
แป๊บนึง
อยากข้าวหมูไม่เห็น
ซึบ ซึบ
เห็นครับ ยัง
ในที่สุดแขนด้านนี้ก็เสร็จ กว่าจะเสร็จแต่ละด้าน ฝนตก ทำไมขี้เกียจปิด ขอเงียบเพื่อทำสมาธิค่ะ
เอาไปกินนะ
นี่นะคะเราจะไม่ใช้วิธีการหยุดฝนแต่เราจะใช้วิธีการหลับ มันจะง่ายกว่า <laughs> หนึ่งสองสาม เดี๋ยวนะ
ต้องตอบแบบ professional อ่ะ แขกรับเชิญไม่ค่อยพูด
แขกรับเชิญไม่ค่อยพูดอะไรเลย
อยู่ไกลไง คุณ
What? คือเราได้ยินเสียงแขกรับเชิญ
ดู
แต่ทุกคนจะไม่ได้ยินยกเว้นแขกรับเชิญ What?
สร้างมือแล้วคิว เพิ่งสร้างเท้า
<laughs> พี่สร้างมือคิวสร้างเท้า
เกือบตัวเนี่ยเกือบถึงตัวแล้ว
ต่างกันอย่างกับฟ้า อ่ะช่างมันเถอะ กิว
อ้าว
รู้มาทำไมพี่ถึงสร้างนานขนาดนั้นไม่สร้างไม่เร็วเหมือนกิว
ทำไม
พี่สร้างไส้ข้างในด้วย
What what what
คือข้างในเท้าอ่ะพี่ไม่ได้โล่งเหมือนกิว พี่มีอะไรอยู่ข้างในด้วยอ่ะพี่คือพี่วางบล็อก
อ่ะงั้นคุณสร้างตับไตไส้พุงไปเลย
ด้านไหน ใช่ อ่ะล้อเล่นล้อเล่น อ้าวก็พี่กลัวไอ้พวกมอนเกิดอ่ะพี่กลัวมอนเกิด ไม่งั้นพี่ก็จะมี หัวใจตับไตไส้พุงเป็น monster
ก็ฮีโร่บาย
ฮะ What the
ฮีโร่บาย คุณจะกลายเป็นฮีโร่บาย สร้างตัวคุณให้ตาขาวไปเลย
หนึ่งสองสาม อุ้ยตาย หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
สร้างตัวคุณให้ตาขาวไปซะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม เดี๋ยวต้องไปสร้างตรงนี้อีก
สร้างขึ้น ปักทอสไว้ข้างในดิ
ไม่พี่ไม่อยากให้ตัวพี่เรืองแสงได้ตอนกลางคืน ด้านในอะนะ อุ้ยตายฟรึบ
เดี๋ยวกิวจะ สร้างแบบกำลังถือดาบอยู่ด้วย
โอ้โหที่จริงพี่คิดว่าพี่จะสร้างถือดาบด้วยนะแต่
แต่ไม่
คงอีกนาน ชาติหนึ่งอะกว่าจะเสร็จ พี่รู้สึกเหมือนตอนนี้พี่กำลังกลายเป็นซอมบี้หัวขาด
อะไร
หนึ่งสองสามเดี๋ยวทำไมสามอะหนึ่งสองสามสี่ เท้าเท่าไหร่
โอ๊ยชอบไปกดโดนอันเนี้ย
หนึ่งสองสามสี่
พี่แอ๊ก
ช่างมันเถอะ
ไอพี่แอ๊กบ้ามันทำ
หนึ่งสอง สาม
พี่แอ๊กจำเป็นในการขุด
หนึ่งสองสาม สองสามสี่
เอาไปที่ setting แป๊บ กิวชอบอ่านชื่อคุณเป็นอายาโนะอีสไฮ
อ๋อใช่คนที่แปลกใจนะถ้าใครเล่น Blockman แล้วเจอเรา แล้วคนที่แปลกใจว่าทำไม ชื่อใน Blockman กับMinecraft ปกติไอ้ Minecraft บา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 อะไรเงี้ย
ในครับ Pocket Edition
จำชื่อ Minecraft Pocket Edition Minecraft บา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 อะไรทั้งสิ้นนะ Minecraft อะไร
คุณมาดูนี่กิวต่อไวมาก
Minecraft อะไรก็ช่างนั่นแหละ
คอยดูตรงนี้นะ คอยดูกิวต่อไวมากคุณอยู่ไหน
อ่าฮะ
ไปได้
พี่ก็ต่ออย่างเงี้ยเหมือนกันนั่นละ
คือกด2 นิ้วไง
เออ เอออย่างงี้ก็ช่างเถอะ ยาวเท่าไหร่ ยาวเท่า เสื้อ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เราจะนับกันไหมเนี่ย เฟิร์บ เค งั้นเดี๋ยวเรากดไลค์กดแชร์อะไรกันตรงนี้แป๊บหนึ่งเผื่อ memory เต็มนะเพราะคลิปนี้น่าจะอีกยาวไกล เพราะเมื่อกี้คิดว่าจะถ่ายอีกเกมหนึ่งไอเกมที่เราบอกว่า memory เต็มที่เราบอกเมื่อวานนั่นแหละ
เกม ROV หรือเปล่า
กลัว <laughs> memory เต็มอีก ถึงจะลบเกมนั้นไปแล้วก็เถอะ บอกให้ว่าลบทำไมเพราะที่เราเล่นแคสให้ดูอะ นั่นแหละ เราไม่ได้ลง login ค่ะแล้วเขามาบอกว่าคุณต้องลง login คุณต้องแล้ว คือเราขี้เกียจลง เราก็เลย bye bye เกม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ แต่ยังไม่สำหรับวันนี้นะเพราะว่า เราจะยังสร้างต่อ ก็จะเป็นยังไงติดตาม
สร้างเลยดีไหมเนาะ
EP 2 นะ <sighs> โอเคติดตาม EP 2 แต่เราขอสร้างแขนแล้วก็
คุณมาดูให้หน่อยข้างหลังกิวข้างหลังตัวกิวมีอะไรไหม
ตรงแขนตรงนี้ก่อนนะคะ
ข้างหลังตัวกิวมีรูปอะไรไหม
EP 2 อ่ะก็เราก็จะมาสร้างหัวกันนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเราไปดูอันนั้นกันก่อน ไม่
โอ้ข้างหลังกิวมี creeper
<laughs> ข้างหลังจะมี creeper อะไรเหรอ เออใช่ข้างหลังจะมี creeper ป่ะ
โอ้สร้าง